เวลาใส่ก็ให้ใส่ดูร่องอย่างนี้ ใส่ร่องแบบนี้
ไหนร่องไหน
นี่ร่องตรงนี้ให้ดูไว้ตรงนี้วางร่องนี้นี่ก็ร่องนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ๋อ แล้วก็ปิด ส่วนกระดาษเวลาใส่ เวลาเวลาใส่ก็ ให้ใส่แบบนี้
แนวนอน
แนวนอน อย่าใส่แบบนี้ผิดมันจะฝังแบบแนวแบบนี้ให้ใส่กระดาษ เอ สาม กระดาษ เอ สี่ ให้ใส่อย่างนี้ไม่งั้นมันจะติดเครื่อง
เอ สี่ ใส่แนวนอน เอ สาม ใส่แนวตั้ง
ใช่อย่างนี้ test print ให้ดูอีกแผ่นหนึ่งว่าเราได้ทดสอบให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับลายนี้เอาไปถ่ายพิมพ์เสื้อได้เลย สองสองสี พิมพ์ก่อนหนึ่งแผ่น พิมพ์ จากนั้นก็
ดึงดึงกระดาษตัวอย่างของเก่าออกก่อน
ชัด Control P print สั่งพิมพ์อีกแผ่นหนึ่ง